ดวงเดือนมีนาคม สิบสอง ลัคนาจะยังไงมาดูดวงกันจ้า ลัคนาตุลจริงๆ เดือนนี้ค่อนข้างโอเคนะคะมันถึงแม้ดาวเจ้าตัวจะอยู่อริดาวเจ้าตัวอยู่อริจะแปลว่าบางทีเราหงุดหงิด อารมณ์ไม่ค่อยดีหรือ ดาวศุกร์เป็นดาวรักสบายถ้าจะมีปัญหาที่จะเกิดอ่ะมันจะเกิดจากการที่เราชิลเกินไปแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ต้องแก้ ดาวศุกร์อยู่อริอ่ะมันแปลว่าสุขภาพเราไม่ค่อยดีหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือเราค่อนข้างช้าในการ take action หรือเรารู้สึกว่าเออมันคงไม่เป็นไรหรอกเออมันมันมันคิดบวกอะแต่คราวนี้ดาวคิดบวกมันอยู่อริแปลว่าการคิดบวกทำให้คุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นอะถ้ามีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งมีเรื่องอะไรปุ๊บเรารีบไปจัดการจัดการปัญหาให้เรียบร้อยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องการงานการงานดีนะน่าจะมีการงานใหม่ๆอะไรเข้ามาใครที่หางานใหม่ๆก็อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะงานประสบความสำเร็จดีแล้วก็จะเจอเหมือนงานที่ผู้ใหญ่เขาอุปถัมภ์เรา คนมีเกณฑ์เดินทางเพราะงานด้วยเพราะว่าผู้ใหญ่มอบหมายงานใหม่ๆให้อืมหรือถ้าไม่ได้เดินทางเพราะงานมันต้องมีงานใหม่ๆเข้ามาค่ะอืมเพราะเราจะต้องได้งานใหม่อะไรสักอย่างนึงอืมเพราะเขาเห็นว่าเราเก่ง มันจะเป็นอย่างนั้นนะอืมแต่เราอาจจะอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดไม่ได้อยากทำ <laughs> ก็เข้าใจได้ว่าไม่ได้อยากทำงานเพิ่มนะคะ การเงินยังโอเคอยู่ดาวการเงินอยู่สุภะแต่ถ้ามันจะเสียเงินน่ะมันจะเสียเงินเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเดินทางมันจะมีแบ่งออกไปเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเดินทางนะคะแต่เงินที่เข้ามาไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ สำหรับคนโสดคนโสด ดาวคู่อยู่สุภะก็สามารถเจอคนที่อุปถัมภ์เราได้ค่ะแต่จะขี้บ่นหน่อย ขี้บ่นขี้แซะนิดนึงแต่ว่าเขาหวังดีกับเราเนาะ สามารถเจอได้จาก การเดินทางหรือเราต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมอืมอันนี้มันแปลว่ามีผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ค่ะแบบนั้นก็สามารถเจอได้นะคะ คนที่มีคู่ไปได้ดีนะคะคู่อาจจะต้องเดินทางหรือเถียงกันบ่อย มันจะเป็นช่วงที่เถียงกันบ่อยแต่คู่ก็ช่วยเรานะเหมือนช่วยไปบ่นไปอ่ะเป็นฟีลอย่างนั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไรอืมเป็นเดือนที่ค่อนข้างโอเคค่ะ สำหรับระยะเวลา หนึ่งถึงสิบ อยากทำอะไรทำงานดีสัมภาษณ์งานสอบยื่นเอกสารอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะคะวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อันเนี้ยข่าวดีเรื่องการเงินน่าจะได้เงินมาค่อนข้างง่ายเจรจาเรื่องการเงินก็ออกมาประสบความสำเร็จดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเอ่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลบางคนอาจจะต้องเดินทางเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปเที่ยวอะไรแบบนี้แต่เราจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะเราจะรู้สึกว่ามันลำบากช่วงเดินทางอะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ